สวัสดีค่ะป้ายาจ่านันมาแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไป โอ้ปีกว่าค่ะ ตอนนั้นทำคลิปที่อยู่ที่สวีเดน ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาที่เมืองไทยได้ปีสองปีแล้วค่ะ ตั้งแต่โควิดปีที่แล้วยันโควิดปีนี้ ทีนี้ก็ จะเริ่มทำ ยูทูบ อีกแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ จะเริ่มด้วยคลิปนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ตื่นขึ้นมาลูกสาวที่อยู่ใต้ ไลน์มาบอกว่าส่งของมาให้แล้ว ดูดิลูกสาวส่งอะไรมาให้ แม่ก็นอนเพิ่งตื่นเพิ่งกินยานอนหลับ นอนหลับโอ้โหสองวันสองคืนเลย นอนไม่หลับก็เลยกินยาเนี่ยลูกสะใภ้บอกว่าส่ง ทุเรียน มาให้เขาใส่ไอ้ไปรษณีย์ใส่เขาส่งมาเขาปีนรั้วเขามาเก็บ มาดูสิ มองดูข้างๆ <laughs> ทุเรียนโผล่เลย เราไม่ได้ห่ออะไร ตรงนี้คืออะไร อะไรนี่เป็นเส้นๆ เดี๋ยวไปหาอะไรมาแกะ เดี๋ยวไปหาคัตเตอร์มา เอาคัตเตอร์มาแกะก่อน เป็นเอ็น โอ้โหอะไรนี่ อะไร มีเบตง อ่ะ กินยังไงเนาะทีนี้มีเบตง แล้วก็ทุเรียน แล้วก็นี่อะไร ลูกอะไร ลูกอะไรนะสละ สละลึกละกรรมแต่ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำ ปกติ ขอบใจมากนะลูกนะ เดี๋ยวมากินเนี่ยใครจะมากิน อีคิวคิกมากินเร็วนี่ พี่แพรฝากมาให้อีคิวมาเร็วมากินเร็ว หรือตอนนั้นจะมาไหมพรุ่งนี้มาไหมจะ เอาไว้ให้กินด้วย เออไว้ให้พ่อกินด้วยเนาะน้องแพรเนาะ เดี๋ยวสงสัยพรุ่งนี้พ่อจะมาอยู่ โอ้ลูกก็เลิกเลยทุเรียน ใหญ่มากเลย กินคนเดียวไม่ไหวเราไว้ให้พ่อกินแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อคงมา อีคิวมานะอีคิวนะ กิ๊กมา ทำยังไงกินล่ะน้องแพรนี่ผัดเหรอ มีเบตงมา มาผัดให้แม่กิน อันก่อนอื่นต้องชิมไอ้ตัวนี้ละก่อนเนี่ย ดูสินะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผ่าทุเรียนเดี๋ยวรอพ่อมาก่อน ไปกินกับพ่อ ขอบใจมากนะลูกนะ แบงค์ถ้าจะมากินก็มานะแบงค์นะ เดี๋ยววันนี้จะเอาเอาลองเอาผัดเอาหมี่นี้ไปผัดดูวิธีทำข้างหลังจะผัดใส่อะไร ใจมากนะลูกนะ เดี๋ยวเอานี่เข้าไปก่อน เอาตัวนี้วางไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวมาแกะกินผลไม้ แค่นี้นะ